ภาคอีสานระวังลมแรงวันที่2สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 27 มกราคม 2568 นะครับ เป็นวันที่มีลมกระโชกแรงนะครับ เป็นวันที่ 2 ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ลมก็แรงขึ้นมานะครับ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับ เช้าวันนี้นะครับ ต่อเนื่องไปนะครับ ก็ลมก็จะเข้าไปที่ภาค กลางแล้วก็ภาคตะวันออกด้วยนะครับ รวมทั้ง ภาคใต้ตอนบนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ ทุกท่านนะครับ เตรียมตัวรับลมกระโชกแรงนะครับ ให้ระวังบ้านเรือนนะครับ กิ่งไม้ต้นไม้นะครับ หักโค่น นะ ส่วน ภาคอีสานนะครับ ลมจะแรงสุดนะฮะก็คือ แถวจังหวัดที่ติดแม่น้ำโขงนะครับ โดยเฉพาะ จังหวัดมุกดาหาร จังหวัด อำนาจเจริญ อุบลราชธานีนะฮะศรีสะเกษนะครับ ร้อยเอ็ดจังหวัดอื่นๆนะครับ ก็หนัก ลมแรงเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ขอให้ระวังนิดหนึ่งนะครับ ที่ไหนลมแรงไม่แรงพิมพ์มาหน่อยครับ ขอบคุณครับ